บรรยากาศสะพานมอญตอนเช้านะฮะ เห็นไหมคนนักท่องเที่ยวใส่ชุดมอญสีขาวๆนั่นน่ะ เดินเต็มสะพานมอญนะครับ วันนี้วันเสาร์ หมอกก็มีนะครับ แต่ว่ามีทางนู้นไกลๆ แล้วก็นี่เป็นโรงแรมที่เราพักครับ ตอนนี้สะพานมอญคนเยอะนะครับ อันนี้มาใส่บาตรตอนเช้านะครับ ก็คนแน่นนะ วันนี้วันเสาร์คนเลยเยอะนะครับ คนเยอะมากข้างหลัง ข้างหลังนั้นเป็นสะพานแล้ว ก็อันนี้ผมเดินขึ้นเขามาจะมา มาใส่พระตรงต้นๆนะครับ อืม คนเยอะเยอะ อืมพอไหมเนี่ย
เออ สองสองให้สองสองไม่ก็อยาก
อ้าวลืม ดอกไม้ต้องให้เจ้าอาวาสไปดิ
เอาเหรอ
เออ
เอาไม่รู้ไม่แล้วกะว่าให้องค์สุดท้าย
สุดท้ายเป็นนีน
เอาเหรอเอางั้นให้ตรงสุดท้าย
อันนี้เราไปคืนที่ไหน
ที่โรงแรม
ไปกิน
เลยก็ได้นะกินกินนี่แล้วไม่ต้องรอโรงแรม
ก็นี่นะฮะเป็น บรรยากาศการใส่บาตรตอนเช้านะฮะ สำหรับวันเสาร์ อุ้ย
เธอเธอเราถ่ายรูปหน่อย
อ้วนตันใช่ <laughs> นี่ก็เขาเตรียมตัวนะฮะเพราะว่า พระท่านกำลังเดินมานะครับ นี่ก็จะเป็นเด็กๆที่มาให้เราถ่ายรูป วันนี้ก็แวะมากินข้าวเช้าก่อน จริงๆข้าวเช้าที่โรงแรมก็มีนะครับ แต่ว่า อยากกินปลาท่องโกปลาท่องโกเขาตัวใหญ่ใหญ่ อืมอันนี้ข้างหน้าก็จะเป็น เขากำลังใส่บาตรกันอยู่นะครับ เอาละฮะ เช้าวันใหม่ ออกเดินทางกันต่อนะครับ อือหือ ก็เช้านี้ไม่มีใครใส่ถุงมือสักคนเลยนะ ถุงมือเปียกนะครับ รองเท้าก็เปียก <laughs> แต่ผมรองเท้าไม่เปียก เออมันดีตรงนี้นะ คือเครื่องบ็อกเซอร์มันขวางรองเท้าผมพอดีเลยรองเท้าผมเลยไม่เปียกนะ ตัวผมก็ไม่เปียกเพราะว่าชิวหน้าสูงนะครับ ถ้าเอาชิวต่ำมาเมื่อวานไม่รอดนะ ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะ
오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만 해. 세상은 따뜻해. 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해. 우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아. 때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만 시간은 또 우릴 기다려주고 지켜줬잖아. 내게 너의 존재는 마치 공기와 같아. 아침 창문 틈으로 날 비추는 햇살과 같아. 시간이 흐를수록 넌 나에게 더 깊은 사랑이 되어.
แต่ว่า มันน้ำอะไรตลอด
จากนี้ไปจะเป็นบทพากย์นะครับ เพราะว่าไมค์ผมมัน
และชอบเปื้อนตรงทางโค้งด้วยนะ
มันหลุดนะครับ มันหลุดตอนแรกๆ ตอนที่ไปไหว้เจดีย์พุทธคยานี่ คือมันไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ไม่มีเลย แต่ว่าพอมาถึงช่วงเนี้ย ประมาณช่วงเนี้ยมันกลับ
พี่บ่าวจอดฉี่ข้างทางนะครับ
มีเสียงแต่มัน มัน มันเสียงมันไม่เข้า มันไม่เข้าไมค์อะครับ มัน มันเหมือนเป็นเสียงเข้าไปที่ตัว GoPro เองเลย เพราะฉะนั้นเสียงลมมันเลยจะแรงนะครับ เสียงลมมันแรง เสียงเครื่องมันแรงอะไรเงี้ย ก็เลยจะพากย์เอานะฮะ ตรงไหนที่มีอะไรน่าพากย์ก็จะพากย์ ถ้าตรงไหนไม่มีอะไรน่าพากย์ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเสียง เสียงเครื่องเสียงลมไปพลางๆนะครับผม
ดีนะมีรถอ่า นิมนต์มาด้วยกันนะครับ ไม่ได้ มากเลย ไม่งั้นเมื่อวานนี้วัด
จะได้ยินว่า จะได้ยินเสียงนะฮะว่าผมบ่นอู้อี้อู้อี้อะไรอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้ยินเป็นคำพูดนะ มันไม่ชัดนะครับ เพราะว่าเสียงลมมัน มันดังเกินไปนะครับ ก็โดยรวมๆแล้วนะฮะ ที่ผมพูดไปในคลิปก็คือผมบ่นเรื่องที่มันมีน้ำมาไหลมาพาดผ่านถนนนะฮะ คือผมไม่รู้ว่ามัน มันมาจากไหน เพราะว่าสองข้างทางมันเป็นคูไงครับ มันเป็นคูน้ำแล้วน้ำมันมายังไงอะไรเงี้ย ก็คือกลัว แล้วมันชอบเป็นตรงโค้งนะ ก็กลัวว่ามันจะล้มนะครับ แล้วก็ อ่า ที่ถ่ายนี่เพราะว่า ตอนที่ขาขึ้นนะฮะ จากปั๊ม ปั๊มปตท.สุดท้ายนะครับ ก่อนขึ้นมาที่สะพานมอญเนี่ย ตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายเลย เพราะว่าฝนมันตกหนักใช่ไหมครับ เนี่ยผมก็เลยขา ขาลงผมก็เลยถ่ายให้ดูนะฮะ ก็จะได้รู้ว่าเส้นทางมันเป็นประมาณนี้นะฮะ เส้นทางมาไม่ยากนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมาสะพานมอญมาไม่ยากนะครับ ทางดีกว้างนะครับ ก็ แล้วก็โค้งไม่ได้น่ากลัวนะครับ โค้งไม่ได้น่ากลัวเลย ใครจะมาก็ลองมาดูนะครับผม
ไม่ได้ภาพบอก แกง ผมผิดหายเลย
จากสะพานมอญนะครับ ลงไปจนถึงปั๊มปตท.แรก ถ้าเป็นขากลับเนี่ยจะเป็นปตท.แรกใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเป็นขามาจะเป็นปตท.สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขึ้นสะพานมอญนะ ก็จากปตท.นั้นนะครับ จนถึงสะพานมอญนะฮะ จะเป็นทางขึ้นเขาทั้งหมดนะครับ ซึ่งมีความยาวประมาณ แปดสิบ ผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้ แต่ประมาณ แปดสิบ หรือ แปดสิบแปด อะไรประมาณนี้ฮะ ก็คือกิโลนะครับ แปดสิบแปด แปดสิบ หรือ แปดสิบแปด กิโลเมตรนี่แหละ ก็จะเป็นทางยาวเลยนะครับ ขึ้นเขาอย่างเดียวนะครับ ขึ้นเขาลงเขา ขึ้นเขาลงเขานะครับ บางช่วงทางอาจจะแคบนะครับ เหลือเลนเดียว เลนเดียวเลนสวนอย่างที่เห็นอยู่นะฮะ แต่เขาจะมี barrier กั้นใช่ไหมครับ ไม่สามารถแซงได้ ไม่สามารถอะไรได้ ถ้าคุณตามหลังรถใหญ่ ซึ่งจะเป็นรถพ่วง รถอะไรเงี้ย ซึ่งเขาจะวิ่งช้ามากนะครับ ซึ่ง ซึ่งเขาไม่ผิดนะฮะ รถใหญ่เขาไม่ผิด เพราะว่าเขาวิ่งช้าก็เพื่อความปลอดภัยของเขา เพราะรถเขาหนักใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็จะติดยาวเลยไงครับ เพราะว่ามันมี barrier กั้นเราไม่สามารถแซงได้ใช่ไหมฮะ ก็นั่นแหละครับ เป็นความลำบาก แต่ว่าไอ้จุดที่มันมี barrier ตรงกลางมันก็จะประมาณสักระยะทางสั้นๆนะครับ ไม่ได้ไกล ใครจะมาก็คำนวณดีๆนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเขาก็จะนี่แหละครับ เติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.สุดท้ายก่อนขึ้นนะครับ ก็จะเติมกันไปเลยเต็มถังหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ให้มันพอทั้งขาไปและขากลับอะครับ
เราขึ้นบันไดเนี่ย แปดสิบกิโล
จะสังเกตในคลิปได้ว่าผมนี่พูดอะไรมาตลอดทางเลยนะ มันจะมีเสียงพูดอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ต- ตอนนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนนั้นผมพูดอะไรไปบ้างนะครับ เพราะว่าการที่เราพูดณเวลานั้นมันเป็นอารมณ์ในเวลานั้นนะครับ เป็นความรู้สึกในช่วงเวลานั้นนะครับ บางทีผมอาจจะบรรยายถึงอะไรก็แล้วแต่ธรรมชงธรรมชาติอะไรเงี้ย ก็ผมเองยังฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะว่าเสียงลมมันสูง มันดังสูงมากใช่ไหมครับ ก็เลยไม่ ไม่ ไม่เข้าใจ แล้วก็คลิปเนี้ยผมอัดตั้งแต่ ตั้งแต่ที่สะพานมอญเลยนะครับ จนถึงปั๊มปตท.ข้างล่างเลยนะฮะ ระยะทางอย่างที่บอกไปนะครับ แปดสิบ กว่าโลนะครับ ก็อัดมาเป็นชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงกว่าๆ นี่ก็มาตัดให้เหลือแค่นี้ครับ ก็เพราะว่าไม่งั้นมันยาวไปอะเนาะ จริงๆ จริงๆตลอดสองข้างทางทางมันสวยมากนะครับ มันมีแต่ต้นไม้ มีความร่มรื่น มีมองไปทางไหนก็เย็นตาไปหมดอะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเลือกตัดเอา เอามาเฉพาะบางส่วน เพราะไม่งั้นลงหมดมันก็ยาวไปอะครับ ดูก็ไม่รู้จะดูอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ตอนที่เราไม่น่าตัดแปดแล้ว เพราะว่ามันยังไม่ได้เจอ มันยังไม่ได้เจอ ตอนนี้เจี๊ยบ นี่มันถ่ายยาวนะ ไม่ได้อยู่ ก็เดินเขานะเข้าไปนะแต่ว่าเดี๋ยว พอเข้าเมืองแล้วก็จะไม่ได้ถ่ายแล้วนะฮะ ก็จะปิดกล้องเก็บแล้วก็ เจอกันที่บ้านเพราะว่า เจอกันที่บ้าน
มาถึงช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่ผม ขับแซงรถยนต์มาแล้วนะครับ เป็นรถ service ก็คือไว้ขนกระเป๋าขนสัมภาระของบรรดา biker ทั้งหลายนะฮะ ซึ่งก็เป็นรถของแม่บ้านผมเองนะครับ ก็มาด้วยนะฮะ แต่ว่า ไม่ได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาเพราะว่านั่งไม่ไหวนะครับ อ่า สาเหตุที่ผมแซงทิ้งกลุ่มมาเลยก็เพราะว่า ผมปวดหลังนะฮะ แล้วผมอยากจะไปถึงปั๊มก่อนเพื่อที่จะได้ อืม จะได้นั่งพักนั่งรอใช่ไหม ให้ ให้มันหายปวดหลังก็เลย บิดออกมาก่อนคนเดียวนะครับ ทิ้งกลุ่มมาเลย ซึ่ง ผมมารู้ตอนหลังก็เพราะว่า เอ้ย ผมมารู้ตอนหลังว่า มอเตอร์ไซค์ทั้งสามคัน <chuckles> ก็แซงรถ service แล้วก็ตามเรามาเหมือนกันนะครับ ตามผมมาเหมือนกัน ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนมองในกระจกมันไม่เห็นไง แต่ว่า มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ ที่ผมไปเจอทางแยกอะ แล้วผมไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหน ผม สุดท้ายผมก็ต้องจอดรอเขาอยู่ดีนะฮะ พอจอดรอแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ตามมาทันนะครับ ก็ ก็เลยต้องไปปั๊มด้วยกัน สรุปผมก็ ไปถึงพร้อมพวกเขาฮะ ไม่ได้ไปถึงก่อนแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ไม่ได้นั่งพักด้วยนะฮะ อ่า แล้วก็ตอนที่ผมขับมานะฮะ ช่วงทางลงเขาก็เจออุบัติเหตุนะครับ ซึ่งเป็นรถกระบะติดตู้ทึบนะฮะ คว่ำนะครับ ก็ทางมันโค้งแล้วก็ทางมันลื่น เพราะมัน มันฝนมันตกใช่ไหมครับ ก็ใครที่อยากมาเที่ยวสังขะนะฮะ แล้วถ้ามาช่วงฝนนะครับ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เนี่ยฮะ มาถึงตรงแยกเนี่ย แล้วผมก็ตายแล้ว ข้างหน้ามันเป็นสามแยก แล้วจะไปทางไหนดี สุดท้ายก็ต้องจอดรอฮะ แล้วข้างหน้ามันเป็นด่าน ผมนึกว่าเขาจะมีตรวจบัตรประชาชนตรวจอะไรก็เลยคิดว่า เออ จะไปเตรียมเอาบัตร เพราะว่าบัตรประชาชนมันอยู่ในปี๊บไงครับ ก็จะไปเตรียมเอาบัตรประชาชนมาไว้ข้างหน้านะฮะในช่องเก็บของตรง
เดี๋ยวรอก่อน
ตรงตรงหน้ารถเนี่ย
ฮะเดี๋ยวรอเตรียม เอกสารไว้ด้วยกัน
ก็เลยจอดนะครับ แล้วก็ตามพวกข้างหลังอีก อีกสามคันก็ตามมาทันพอดีนะครับ
พวกบัตรประชาชนอะไรเงี้ย กระเป๋านี้ละ เก็บ มาไว้หน้ารถ อ้าว เฮ้ย มากันแล้ว
เลยจากแยกนั้นมานิดนึงนะฮะ ก็ถึงปั๊มที่ว่าแล้วนะครับ ก็เนี่ยเป็นปั๊มปตทแรกสำหรับขาลงนะครับ แล้วเป็นปั๊มปตทสุดท้ายสำหรับขาขึ้นนะครับ ก็จะเป็นปั๊มนี้นะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายที่ผมถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าตอนขามาผมถ่ายทางมาให้ดูแล้วเนาะ แต่ว่าจากปั๊มเนี้ยขึ้นไปอ่ะผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าฝนมันตกนะฮะ ขาลงก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ มาดูดูจนถึงจุดนี้นะฮะ แล้วก็จะไม่ได้ถ่ายอีกนะครับ เพราะว่าเหมือนเดิมครับ กลายเป็นผู้ประสบภัยเหมือนเดิมฝนตกนะฮะ แล้วก็ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ เก็บกล้องนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงจุดนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีผมจะมาสรุปทริปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ